สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแก้วและ Yoga for Kids Thailand วันนี้ครูแก้วจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเล ใครอยากไปยกมือขึ้น และเราก็จะไปเจอพี่ปูน้องปู ครอบครัวของปูด้วยค่ะ โอ้ ใครพร้อมแล้ว เราก็ไปกันเลย เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว ครูแก้วจะพาเด็กๆไป warm up กันก่อนนะคะ ให้เด็กๆกางนิ้วออกทั้งสิบแบบนี้เลย เอานิ้วโป้งมาไขว้กัน แล้วขยับนิ้วที่เหลืออีกแปดนิ้ว เข้าออกหรือแบบนี้ก็ได้ค่ะ อ่า อันนี้เป็นการ warm up และบริหารกล้ามเนื้อมัดเล็กก่อนนะ อ่ะ เป็นลูกปูเห็นไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเจอแม่ปูที่ทะเล แต่ทีนี้นอกจากเราจะบริหารกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้ว เราก็จะไปหาบริหารกล้ามเนื้อมัดใหญ่กันด้วย กับเพลงโอทะเลแสนงาม
โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยปูปลา ว่ายไปมาในทะเล
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชายหาดแล้ว ว้าว ที่นี่มีทะเลที่สวยงามมากเลยค่ะ และแล้วเราก็ไปเห็นเจ้าปู เดี๋ยวเรามาทำท่าปูกันนะคะ ให้เด็กๆวางมือด้านหลังนะ แล้วก็อ่ะย่ำเท้าแบบนี้ก่อน If you happy and you know you stomp your feet. If you happy and you know you stomp your feet. พร้อมแล้วก็เตรียมย กสะโพกขึ้น เราก็จะได้ท่าปูกันแล้วนะคะ ทีนี้เจ้าปูชอบเดิน ปูก็จะค่อยๆเดินไป เดินไป เดินไป แล้วก็เดินไป เดินไป เดินไป อ่ะ ไปพร้อมกันค่ะ walking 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 เดินไปข้างหน้าไปข้างหลังแบบนี้นะคะ หรือว่าเด็กๆสามารถค่อยๆเดินหมุนรอบตัวเองได้ด้วย ค่อยๆหมุนกลับไป ตอนนี้เราเป็นแม่ปูอยู่นะ โอ้โห เจอเพื่อนๆแล้วค่ะ ยกมือขึ้นหนึ่งข้างสิ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดี อีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า ฮะ และเวลาที่เราจะ bye bye เราจะยกขา bye bye กันแบบนี้ bye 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 แล้วเจอกันใหม่นะคะ bye bye ทุกคน ขอให้ไปว่ายน้ำ ดำน้ำ นั่งเรือให้สนุกนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ วันนี้เด็กๆสนุกกับการทำท่าปู กับครูแก้วแล้วใช่ไหมคะ เราไปเจอทั้งลูกปูทั้งแม่ปู ท่าปูเนี่ยนะคะจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีแกนกลางร่างกายที่แข็งแรง และยังทำให้แขนขาของเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างดีอีกด้วย เดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูซิว่าในทะเลแห่งนี้เราจะเจอกับอะไรอีก ครูจะพาเด็กๆไปนั่งเรือ โอ้และในทะเลลึกๆเราจะเจอพี่ปลาวาฬหรือปลาฉลามหรือเปล่านะ ไปติดตามกันนะคะ วันนี้โยคะแสนสนุก สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ แล้วมาพบกันใหม่กับครูแก้วและ Yoga for Kids Thailand